สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่จุดที่สูงที่สุดบนยอดดอยอินทนนท์นะครับ จะพามาชมวิวทิวทัศน์ ว่าณต้นเดือนธันวาคมปีนี้ สภาพ อากาศอุณหภูมิเป็นยังไงบ้าง ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบริเวณนี้เป็นสถานที่ราชการเราไม่สามารถเข้าไปในส่วนของที่เป็น สถานีตรวจวัดอากาศ หรือว่าหอดูดาวได้นะครับ แต่เขาก็จัดที่ไว้ให้ชมวิวก็คือหอพระพุทธศาสดาประชานาถ เดินตามผมมานะครับ ยอดดอยอินทนนท์ จุดที่สูงที่สุดนี้นะครับ ถ้าขับรถจาก อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นตีนดอยนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 40 กว่ากิโลเมตร เนื่องจากเป็นการขับรถขึ้นเขาก็ใช้เวลามากหน่อย และมาที่บริเวณนี้จะต้องเสียค่าเข้าชมอุทยานด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดในการขับรถนั้นผมก็มีคลิปแยกไว้ต่างหากแล้ว ฝากติดตามและรับชมได้ที่คลิปการขับรถขึ้นดอยอินทนนท์ครับ เนื่องจากวันที่ผมเดินทางมาถ่ายคลิปนี้ อากาศแค่เย็นๆครับ ประมาณ 13 องศา และอีกครั้งผมก็มาตอนสายแล้วประมาณ 10 โมงเช้า ทำให้อาจจะเห็นหมอกไม่มากเท่าที่ควรนะครับ จุดชมวิวที่ ดอยอินทนนท์นี้มี 2 ชั้นนะครับ อันนี้ชั้นล่าง อาจจะมองไม่เห็นชัดนักเพราะว่าต้นไม้บัง เราจะขึ้นไปชั้นบนครับ ที่ชั้นบนจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยกว่ามากเลยครับ ถ้าท่านใดมาในวันที่อากาศเย็นมากๆ ผมเชื่อว่าทะเลหมอกตอนเช้าจะสวยกว่านี้ พระพุทธศาสดาประชานาถครับ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งซึ่งสวยงามมากเหมือนกันครับ ก็คือที่กิ่วแม่ปาน จะมีทางเดินสำหรับศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ แต่ว่าในช่วงโควิดนี้ ถ้าไม่มีการจองล่วงหน้าไม่สามารถเข้าไปได้ครับ ผมก็เลยถ่ายได้แต่แค่บรรยากาศบริเวณด้านหน้าของกิ่วแม่ปาน ถ้าเข้าไปเดินข้างในจะสวยมากเลยครับ ใช้เวลาเดินสำรวจธรรมชาติประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ อุณหภูมิวันที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับ 13 องศา วิวทิวทัศน์ด้านหน้าของกิ่วแม่ปาน เวลาประมาณ 10 โมงเช้าก็ยังมีความสวยอยู่ครับ แต่ถ้าเข้าไปด้านหลังของกิ่วแม่ปานตรงนั้นจะสวยกว่าตรงนี้มากเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อยากไปที่ไหนเขียนคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ